สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สาม มกราคม คุณได้ หก ถ้วยนะคะ เขาได้ ห้า ถ้วยกลับหัว คนมีคู่นะคะ สิ่งที่เคยทำมาแล้วในอดีตเนี่ยจะส่งผลดีนะคะ ในวันนี้อาจจะเป็นเรื่องการงานนะคะ เรื่องของการเงิน เรื่องความสัมพันธ์ก็คุณมองคนรักในแง่ดีนะคะ วันนี้ถ้าเคยมีปัญหาอะไรกันสามารถที่จะคืนดีเคลียร์ใจกันได้ แฟนก็ได้พลังงานดี ห้า ถ้วยขึ้นมากลับหัว แปลว่าอะไรที่ทำให้เขาเสียใจหรือว่ากุ้มใจผ่านพ้นไปแล้วนะคะถ้าทะเลาะกันนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยก็คือการให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็ไปต่อ มีพลังงาน helpful people แล้วก็ it is safe for you to love นะคะ ใครที่มีปัญหากันไม่แน่อาจจะมีคนมาช่วยนะคะ เป็นพ่อสื่อแม่สื่อที่ทำให้คุณปรับความเข้าใจกันได้ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันปลอดภัยมากๆที่จะไปต่อนะคะ คนโสดสนิทในวันนี้นะ มีโอกาสจะได้เจอคนรักเก่าหรือว่าคนที่คุณเคยรู้จักเก่าๆนะคะกลับเข้ามานะคะ มาขอโอกาส คราวนี้เนี่ยจะไม่เหมือนในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์นี้สามารถเปิดโอกาสได้ สามารถสานต่อกันได้นะคะ อาจจะได้พบเจอกันนะคะ ผ่านทางพ่อสื่อแม่สื่อเป็นไปได้นะคะ มีพลังงาน helpful people นะ